ในฐานะที่แบบมีความรู้ทางด้านการออกแบบเสื้อผ้าแล้วก็การตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะพอได้มาถ่ายแบบแล้วได้ใส่กางเกงอาฌองเต้ก็คือรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าปกติเป็นคนที่บอกตรงไม่ค่อยมั่นใจกับการใส่กางเกงอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าเป็นคนสะโพกใหญ่แล้วก็เป็นคนแบบกังวลเรื่องต้นขาอะไรเงี้ยค่ะแต่พอใส่กางเกงตัวเนี้ยจะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีรอยแล้วมันก็ curve curve สวยมากค่ะแล้วก้นก็สวยขึ้นชอบชอบเลย
อืม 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 อืม
คือกางเกงของอาฌองเต้อะคือมีหลายสีแล้วคือจริงๆสวยทุกสีเลยแต่ว่าสีที่ส้มชอบนะคะคือสีครีมนูดที่ใส่อยู่ตอนนี้กับสีกรมท่าค่ะจริงๆสีกรมเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามัน match ง่ายแต่ว่าสี nude beige อะค่ะทุกคนจะมองว่ามัน match ยากแต่จริงๆแล้วคือมัน match กับอะไรก็คือดูแพงนะคะจะ match กับสีดำสีขาวคือได้หมดเลยคือ match ง่ายมากๆค่ะแล้วสีเขาดูแพงมากๆของอาฌองเต้ค่ะแนะนำสีนี้นะคะสวยมากๆค่ะ